สวัสดีครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่น้องป้าอาเพื่อนสมาชิก ทางเพจแล้วก็ Facebook นะครับวันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับผมแนวทางจับคู่เจาะนะครับ2ตัวล่างแม่นๆนะครับ สูตรใหม่นะครับผมนะโดยเอานะครับ หลักหมื่นนะครับบวกหลักร้อยแล้วก็ บวกหลักหน่วยแล้วก็บวกหลักสิบนะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับก็คือหลักสิบส่วนหลักหน่วยก็คือเอา หลักสิบของ เลขล่างนะครับมาบวกหลักสิบของตัวหน้าครั้งที่1แล้วก็หลักร้อยตัวหน้าครั้งที่2นะครับ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับก็คือโดยเอางวดประจำวันที่16นะครับนะ มาบวกกันนะครับในแต่ละตัวที่ผมลงไว้นะครับ มาบวกกันผลลัพธ์ก็คือนะครับหลัก10อันนี้หลักหน่วยนะครับแล้วก็มาจับคู่กันนะครับดูซิว่าวันที่2เดือน5นะครับ2024เลขล่างออกตัวไหนนะครับ2เดือน5 2024เลขล่างออก17นะครับผมนะ17มีไหมเอ่ยนะครับ17เรามีไหมนะครับไม่96 97 98 06 07 8นี่ไง17นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนตรงนี้ เลขล่างวันที่2ออก17นะครับ ก็คือเข้านะครับผมนะ เรามาดูงวดถัดไปนะครับ เอางวดประจำวันที่2นี่แหละนะครับนะ งวดประจำวันที่2นะครับ บวกกันผลลัพธ์ก็คือวันที่16เดือน5จะออกมา60หรือเปล่าเรามาดูกันนะครับ โดยเอานะครับตามที่ผมวงกลมไว้นะครับหลัก10นะครับ นะ ดูคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับหรือสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับมีไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้ทุกคน เป็นการพนันนะครับผมนะแต่ผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับดูคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ มาเรามารวมกันเลยนะครับเอา8บวก1นะครับ8บวก1ได้9นะครับผมนะ9บวก6นะครับ9บวก6เป็น15นะครับผมนะ ใส่5ลงไปนะครับ5 6แล้วก็7นะครับ หลักหน่วยนะครับเอา1บวก0ไม่มีค่านะครับมาบวก7เลยนะครับ7บวก1เป็น8 9แล้วก็0นะครับเรามาดูกันนะครับ5 8 59 50 68 69 60 78 79 70นะครับ อาจจะ เล็กเกินก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะผมปรับสูงนะครับ เรามาดูกันนะครับผมนะงวดประจำวันที่16เดือน5นะครับออกตัวไหนนะครับ นี่แหละครับลูกทุ่งนะครับผมนะนักคำนวณตัวน้อยๆลูกทุ่งนะครับ16เดือน5ออก60นะครับ60มีไหมนะครับ60มีนะครับตัวนี้นะครับ60นะครับ อันนี้ออกอะไร17ตัวนี้60อยู่นี่นะครับ เรามาดูงวดถัดไปนะครับ ดูกันยาวๆนะครับงวดถัดไปจะมี เอา0นะครับ0บวก6นะครับ0ไม่มีค่านะครับ0ไม่มีค่าไม่ต้องบวกนะครับเอา6บวก8เลยนะครับ6บวก8ได้14นะครับ4 5แล้วก็6นะครับ เอา6บวก8นะครับ6บวก8ได้14นะครับ14บวก7นะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับใส่ผลลัพธ์ลงไปนะครับ7 18 19 20 21นะครับใส่1ลงไป1 2แล้วก็3นะครับ แล้วเราก็มาจับคู่กันนะครับเหมือนเดิมนะครับ จับคู่กันเหมือนเดิมก็คือจับแบบไหนนะครับจับแบบนี้นะครับ โดยเอา4ตั้งหลัก10นะครับ4 1 4 2 4 3นะครับ5 1 5 2 5 3นะครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับผมนะ สูตรทุกสูตรมันก็ มีเข้ามีหลุดนะครับ6 2 6 3นะครับ เรามาดูกันว่างวดประจำวันที่1นะครับงวดที่ผ่านมา มันออกตัวไหนกันนะครับ ประจำวันที่1ข้างบนออกอะไรนะครับ ออก5 9 3นะครับข้างล่างออกอะไรนะครับ4 2นะครับ4 2มีไหมนะครับมีนะครับตัวนี้นะครับ4 2นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสูตรนี้นะครับ เรามาดูกันว่าประจำวันที่16เดือน6นะครับ16เดือน6ว่า มันจะเข้าโครงนะครับแนวทางมันจะมายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะจับคู่ไว้ให้นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกไว้ดูนะครับ เพื่อวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ในแต่ละ สูตรนะครับที่ผมทำนะครับ โดยเอา3บวก5นะครับผมนะ3บวก5ได้8นะครับ8บวก3 เป็น 11 นะครับ 11 บวก 9 นะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นะครับ 11 บวก 9 ได้ ผลลัพธ์ออกมาก็คือ 0 นะครับผมนะ ก็คือ 20 เพราะงั้นเถอะนะครับ 20 ถึงเราใส่เลข 0 ไป 0 1 แล้วก็ 2 นะครับ หลัก 10 เราจะมี 0 1 2 นะครับ มาดูหลักหน่วยนะครับ 4 บวก 9 นะครับ 4 บวก 9 ได้ 13 นะครับ 13 บวก 3 นะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นะครับ 13 บวก 3 เป็น 16 นะครับ ใส่ 6 ลงไปนะครับ 6 7 แล้วก็ 8 นะครับ เรามาดูกันว่าผมจะจับยังไงนะครับ 0 6 0 7 0 8 นะครับ 1 6 1 7 1 8 2 6 2 7 2 8 นะครับ อันนี้เป็นผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ของงวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 2024 ก็คือแนวทางเจาะนะครับ เจาะ 2 ตัวล่างนะครับผมนะ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ลองดูนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ ถ้าใครเชื่อก็จัดนะครับ ถ้าใครขัดก็ผ่านไปนะครับ ก็คือ อันนี้เป็น 17 นะครับ อันนี้ 60 นะครับผมนะ แล้วก็มา 42 นะครับ แล้วก็หลัก 10 จะมี 0 1 2 แล้วก็หลักหน่วยล่างจะมี 6 7 8 นะครับ จับคู่ได้ 0 6 0 7 0 8 1 6 1 6 นะครับ 1 4 1 7 1 8 2 6 2 7 2 8 นะครับ ยังไงก็ผมขอฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะครับ กับงวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 2024 นะครับ ขอบคุณครับ